ตักตัก ตักพร้อมเดี๋ยวถ่ายลงในคลิปให้หน่อยอ่าลงลงช่องพี่
ลงลงช่อง
ลงช่องพี่ลงช่องพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคู่นี้ไว้ก่อนนะคู่นี้เป็นคู่ที่แบบคอยรับมุกส่งมุกกันตลอดเดี๋ยวพี่ไปหานักคอมก่อนโอเคพี่ค่อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ค่อม
จ๋า
เอางี้ไม่ต้องมุกอะไรเลยพี่คำเดียวเลยสวนมาเลย
ไอ้
นั่น อ่ะบอลพี่ขออีกนิดนึงคู่กับแจ๊ดเลย
ครับ
ทีนี้ได้นะอ่ะ
นี่กอกะอะไร
นี่ตาของพี่นี่ตาของพี่
เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้มองอะสิ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ก็อะไร
จมูกพี่สิ
เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ดม
เดี๋ยวพอแค่นี้ออกไปได้ทั้งหมดเลยนะ
พี่ร้องพี่เผื่อได้
ช่องกูเด็กดูด้วย เฮ้ยแทนที่จะได้ก้อนใหญ่ๆอ่ะเสร็จงานหมดแล้วเอางานเราเลย
ห้า
สี่สามสองวันนี้ดาราเชิญใครพี่
เปลี่ยนเสียงเลย
เชิญใครมาครับผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ใช่
สวยไหม
สวยด้วยนะ
ใครใคร
เนกกาแฟ
รู้จักเหรอ
รู้จักดิ
เขาร้องเพลงอะไร
เพลงก็ดังมากเลย
เพลงอะไรเพลงอะไร
อะไรทำทานให้หมา
ทานหมาเปล่า
ทานหมา
ไหนเอามาน้องมาดูดิเออ
สวัสดีค่ะ
น้องเนสกาแฟ
เนสกาแฟศรีนคร
เฮ้ยอ๋อนี่นามสกุลเหรอ
เอ่อชื่อค่ะ
ชื่อเนสกาแฟนามสกุล
ศรีนครค่ะเป็นชื่อในวงการ
อ๋อติ๊บเนสกาแฟศรีนครนี่หวัดดีตั๊กศรีนครินทร์ยัง
อันนี้เขาดังเพลงทานหมา
นี่
เขาทานหมาแล้วเขาอะ
ดีๆจ๋าหนีข้าทำไม
ตั้งชื่อให้กูเซ็ตซับ
เคยฟังเพลงน้องไหม
เคยฟังอยู่
ร้องยังไง
แต่ว่าคือที่ชอบจริงๆเลยเนี่ยคือชอบภาพเบื้องหลังมากกว่า
เบื้องหลัง
ใช่ป่ะที่หนูจะถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เฮ้ยจริงเหรอ
ติดตามดูอยู่ใช่
เขาชอบจริงเนี่ยตรงนี้เขาติดตามตลอดเลยนะ
เซ็กซี่เซ็กซี่
เออแล้วก็เคยทำเอ่อมีมาเป็นนักแสดงอะไรไหม
เอ่อก่อนที่จะมาร้องเพลงก็ก็เรียนเรียนหนังสือธรรมดาแล้วก็เป็นดีเจช่วงหนึ่งค่ะ
อ๋อเป็น
เป็นดีเจ
เคยรวบผมเปิดขึ้นมานี่เลยไหม
เคยเคย
รวบขึ้นมานี่
ใช่ค่ะตอนแรกก่อนที่จะมาเข้าวงการนี้เลยคือเป็นหมอลำซิ่งมาก่อน
พี่ไม่เคยฟังสดๆเลยนะ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
อย่างล่ะ
นกแต่แต่บินความไปไพ่ ผู้ใดอยากพอของใหญ่ยี่พี่เด้อ
นี่
ตอบโต้กัน
ใช่ค่ะ
นกแต่แต่บ่รู้หูจักเฮ้า พอเห็นจ้องซ้ำได้ว่าซอย
มึงจะจะไปโยนหาพี่เขาอีกเขาอุตส่าห์นั่งดูแบบสงบเสงี่ยมแล้วถ้าให้เร็วกว่านี้
ส่ง
อ้าวฮานี่ เดี๋ยวพี่พี่ขอดูพี่ขอดูเป็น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 ในกาแฟดีกว่า พี่ขอดูในกาแฟพี่ครับมองเห็นชัดไหมพี่นั่งดูเฮีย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 จบแล้วไหมเฮีย ตอนนี้เฮีย
เดี๋ยวพี่ยาวลูกหยีได้
โอเค
ไม่ได้
ลองดูไปไปลูกไป
ค่ะ
ร้องด้วยเต้นด้วยลูก
ไปสามสี่
แน่นอนเอ้ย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 เด้อไอเด้อเด้อไอ เด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อ
พอพอก่อนพอก่อนไอ้เบิร์ดกูซื้อเก้าอี้ต่อ